ครับ กะสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมครับ วันนี้บ่าวภูไทบ้านแวงนะครับ มาเอามะขามป้อมเลยครับพี่น้อง กับชมรมเอ็ดอยู่กินครับ อยู่นาแถวนี้แหละ นาปูแถวนี้แหละ ดกพี่น้องเลยนะ เบิ่งเพื่อได้มานำนี่ ไปวัดพี่น้องเอ้ย ยังหมดไม่มานำนี่ นะ ค่อยมามื้อนั้นมีท่านได้ตึงป่านนี้ เกี่ยวเขานะ
มันจะเป็นคือ
นะ พี่น้อง มะขามป้อม ภูไทว่ามะขามป้อมเด้พี่น้อง เหมียนมะขามเด้ ขามมันนี่ แก้ไอพร้อมครับพี่น้อง สรรพคุณแก้ไอพร้อม เสื้อแกงปลาบางคนบอกว่าแกง เสื้อมะขามป้อมแซ่บ มีเคยกิน แก้ไอ กินพอห้ำคอนี่ครับ เอาสมาชิกชมรมเอ็ดอยู่กินเนี่ยครับ มาเอานำพี่น้อง นะ เอามะขามป้อมมาทำเอง ป้อมผมนี่ นี่ต้มนี่ เมื่อวานนี้ไปขุดกะปูวาน <laughs> มื้อนี้มาเอาอันมะขามป้อมแล้วก็ผักหอนแหนพร้อมไปกินไปทานแล้ว โลกโลกเลย สมาชิกมันมานี่มัน เอ้า มันก็หล่นมันนะ ยาสูผมเลย ขุดกะปูได้หลายเด้อวาน มือสมัครเล่นพี่น้อง ชมรมเอ็ดอยู่กิน นี่นะ ฮะ
แค่ก้นกะปู
นี่นะ ยาโอผมนะ คัดกะยับพี่น้อง คัดคอเขาเลย ฮะ เรื่องไปเอาอันยาคอปเปอร์ ไปเอาขี้โง่อยู่ <laughs> ไปเอาขี้โง่อันเสื้อผักขึ้นมา เวลาอยู่ฟังมีทันมา มานี่ก็ผู้เมามะขามป้อมนี่ก็สองสามคนครับพี่น้อง มีท่านครบอยู่ชมรม
ยาลีผัด มีอัน มีเพิ่น
มีโซน
ละเมอโก้น ต้นเอายาลี ตอนโทษนะ อยู่หั่นละแต่เพิ่นมือ
ส้ม
ส้มมันมีฝาดแซ่บ
มันอยู่นี่ สามกกนึงมันแบ่งเนาะ ปลูกเงามัน กกนี้ สามกก สี่กกนั้นครับ สี่กกนี้ครับพี่น้อง เหมือนกกนี้ลายงาแท้นี่ ลายเงาแท้นี่ ขึ้นมาอันเดียวนี่พี่น้อง กกนี้มี แต่ดกอยู่พี่น้อง กกนี้หมากใหญ่ครับ หมากใหญ่ไปเลย นี่พี่น้อง แล้วนี่นะ เบิ่งหลายคือเดียวครับพี่น้องเอ้ย มะขามป้อมอันนี้ละ พอแล้วพอดีมีเห็นเด้ครับพี่น้อง เป็นป่าอันนั่นอยู่ดิ อันนี้มะขามป้อมนี่ ก็จะเหลือครับ บางเทื่อก็น้อยนักน้อยหนาที่ปลูกครับพี่น้อง มันจะเกิดเองมัน แต่บริเวณแห่งนี้นี่ของคุณลุงผู้เพิ่นนี่ เพิ่นปลูกไปเรื่อยๆ แล้วครับ แล้วจะเดินหน้านี่ครับพี่น้อง น่ะ ดกดก ผมก็อย่าไปทานนะพี่น้อง ครูบาอาจารย์ เป็นปรมัตถ์นะครับพี่น้อง เฮ็ดน้ำปรมัตถ์เป็นอยู่บ่ล่ะ เป็นเนาะ ฮะ เปิดน้ำตาลบ่ เนาะ เบิ่งได้พี่น้องเนาะ ดึงมาเป็นกูหาเลยพี่น้อง เอ้ย คลิปเฮยไว้เบิ่งเลยเทื่อนึงนะครับพี่น้อง เงิน ฮะ มีท่านได้คึด ฮะ บ่ มีท่านได้เมนูอยู่ ฮะ บ่ โอ้ โอ้ เบิ่งแน่พี่น้อง ก็แต่เห็นมาก็ป๊อปปีโลก
ไปเอา ไปเอา พ่อก็แต่เช้าหวาน ไปเอา ที่พ่อก็แต่เช้าหวานนี่
เลิศถึง หมด โอ้ งามนักเลย เบิ่งแน่ ลกแท้ ลกกระดกกระดอก
ฮะ มะขามป้อมพันธุ์เพิ่นเอามา
แก่พันธุ์อยู่บ่
มันแก่
ฮะ เบิ่งทรง
ปุ๊นี่นะ
เพิ่นสิอันพันธุ์ใหญ่เลยนะ มันใหญ่
ตาย มันดกกะละ
แย่งอย่างนั้นเนาะ
ก้อยไม่ได้หย่อน หย่อนแล้วผมสุกหมดแล้ว
ทางพี้เต็กทางเทิงพุ้น ผมดู หืนแม่หืนใด หืนกะเก่านั่นบ่ ได้อยู่ โน้มเทื่อละหน่อย ย่านตัวงามนะหัก งาม งานี่ โน้มลง จ้องหลายย่ำหัก ย่านหักของลุง เออ มีคืองามะหามปกติเนาะ งามะหามนี่นะ
มันก็ออกเป็นอยู่เด้อเบือเนาะ
เออ เป็นเด้องามันนี่ งาเบือมันนี่แหละ มันเป็นติ่งเงาะ
มันก็ไม่ได้เป็นอยู่ลำ
เออ อยู่ก้านเบือบ่ โอ้ สังเกตเบิ่งเนาะ มันไม่เว้นอยู่ลำเลยนี่ พี่น้องเอ้ย นี่ วิธี อันนี้คือมีสังเกต ว่าอันมะขามป้อมมันเกิดจากอันก้านเบือมันนี่พี่น้อง ภาษาผู้ไทยว่าเบือเด้ ใบ มีแม่นอยู่ลำงา เกิดเป็นติ่งเงาะนี่ นี่ เบิ่งนี่ก็เป็นอยู่ก้านเบือเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อ ลูกมะมัน เพิ่นจะไปเพิ่นแล้ว เดี๋ยวฟ้าก็ค่อยก็ว่า โอ้ ว่าอยู่เฮือนอยู่ เดินไป โอ้ย มันเอาหญ้านี่ละ เอาหญ้าก็ค่อยก็มี เออ เออ โอ้ย นี่เป็นเลย ไหลเอากะพวกนี้ มันหด เออ หางาม ปีนั้นมาเอาก็เท่าปีนี้นี่ นี่ก็เนี่ยหาเบาบางแล้วหลุมนี่ แม่นนี่แหละ เพื่อละมันมีชั้นคู่มือดอก เสียดาย เอาเงินเธอเลยเอา เพราะว่าเพิ่น โอ้ย ต้องการ อันนี้บางเทื่อก็ กดไลค์กดแชร์ได้เด้อ ครับ คลิปนี้เอาแค่นี้ครับ